วอนเพื่อไทยช่วยคนเสื้อแดง ณัฐวุฒิเคลื่อนไหวถึงสส.เพื่อไทย ดันแก้กฎหมาย2ฉบับเพื่อช่วยคนเสื้อแดง 28 สิงหาคม นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ อดีตผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยระบุว่าส่งความปรารถนาดีถึงพี่น้องสส.พรรคเพื่อไทย ผมประกาศไว้บนเวทีปราศรัยหลายครั้งว่าเราจะรวบรวมรายชื่อเพื่อเสนอแก้ไขกฎหมายทวงความยุติธรรมให้ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมคนเสื้อแดงโดยให้ญาติสามารถยื่นฟ้องผู้สั่งการต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้โดยตรงหลังเลือกตั้งที่ประชุมสส.ได้รับทราบเนื้อหาและการดำเนินการจากการชี้แจงของฝ่ายกฎหมายบัดนี้ถึงเวลานำเข้าเรื่องนี้เข้าสภาผมประสานงานกับเพื่อนและน้องๆสส.ส่วนหนึ่งพรุ่งนี้จะรวบรวมรายชื่อเพื่อเสนอแก้ไขกฎหมาย2ฉบับซึ่งมีผลเกี่ยวเนื่องกัน 1. พรป.ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2. พรป.ว่าด้วยการพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเราเคยร่วมภารกิจขอเสียงประชาชนทั้งประเทศให้พรรคเพื่อไทยแต่วันนี้ผมขอเสียงสส.พรรคเพื่อไทยให้ประชาชนขอทั้งหมด141รายชื่อเพื่อเป็นพลังอย่างสำคัญแสดงความมุ่งมั่นว่าจะผลักดันจนสำเร็จให้ได้ขอเชิญชวนอย่างมุ่งหวังต่อพี่น้องสส.พรรคก้าวไกลให้ความร่วมมือและร่วมสนับสนุนร่างกฎหมายทั้งสองฉบับนี้ในทุกขั้นตอนจนประกาศบังคับใช้ขอบคุณล่วงหน้าครับณัฐวุฒิ ใสยเกื้อพนักงานเสิร์ฟก่อนหน้านี้เรื่องเล่าเช้านี้ผู้สื่อข่าวพบว่าบรรยากาศภายในร้านวันนี้เนืองแน่นไปด้วยลูกค้าที่เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆทั้งบางนาสุขุมวิทจรัญสนิทวงศ์และจังหวัดใกล้เคียงโดยลูกค้าที่เดินทางมาส่วนใหญ่เป็นคนเสื้อแดงที่ชื่นชอบในตัวณัฐวุฒิผู้สื่อข่าวพบว่าบรรยากาศภายในร้านวันนี้เนืองแน่นไปด้วยลูกค้าที่เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆโดยลูกค้าที่เดินทางมาส่วนใหญ่เป็นฝ่ายคนเสื้อแดงที่ชื่นชมในตัวของนายณัฐวุฒิหลังประกาศจุดยืนชัดเจนด้วยการลาออกจากผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยที่ข้ามขั้วไปจับมือกับพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งผิดหลักการและอุดมการณ์ของคนเสื้อแดงโดยพบว่ามีประชาชนที่ชื่นชอบนายณัฐวุฒิทยอยเดินทางมารับประทานอาหารอยู่ตลอดเวลาจนทำให้โต๊ะไม่ว่างต้องยืนรอต่อแถวเป็นจำนวนมากซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามก็ได้รับคำตอบส่วนใหญ่ว่าตั้งใจเดินทางมาที่ร้านอาหารใต้ของนายณัฐวุฒิเพื่อมาอุดหนุนและให้กำลังใจนายณัฐวุฒิหลังประกาศจุดยืนชัดเจนไม่เห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยที่ข้ามขั้วไปร่วมกับพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามในการจัดตั้งรัฐบาลในเวลาต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้พูดคุยกับนายณัฐวุฒิหลังผันตัวเป็นทางเจ้าของร้านรับแขกเสิร์ฟอาหารตลอดเวลา